ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์ของออนอิสรี ก่อนเคยเพ้อพะวง เคยหลงรัก เพราะยังเยาว์ จนพ่ายแพ้แก่เล่ห์เสน่หา และเมื่อเขาไม่ปรารถนาเธอแล้ว เธอก็ไม่ครวญคร่ำร่ำน้ำตา หากกลับเชิดหน้าท้าทายชีวิตลิขิตพรหมด้วยตนเอง เล่ห์เสน่หา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เล่ห์เสน่หา
เธอจะได้ย้ายมานั่งที่นี่ ในตำแหน่งที่ดีกว่า โดยไม่ต้องไปต่อเมืองนอก ว่าให้เธอมานั่งที่นี่ก่อน ค่อยแต่งงาน ค่อยไป อีกอย่างหนึ่ง ปริญญาโททำในเมืองไทยก็ได้ เรามีเงิน มีกิจการอยู่ในมือ ความรู้ที่มีก็ใช้ได้แล้ว ทำงานให้ดี ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น เธอคิดงี้ไหม
ครับกุดาพูดมีเหตุมีผลดีฮะ
ที่พูดแบบนี้นะ ไม่ใช่เพราะไม่อยากให้ลูกเจริญก้าวหน้าในด้านการเรียน แต่ฉันมีลูกสาวคนเดียว จะมีอีกคนก็คือเธอ แล้วจะไปตั้งนานสองนาน งานทางนี้ไม่รู้จะทำยังไงเธอเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เป็นหน้าที่ของเธอ ที่จะต้องพูดให้เยนันเห็นดีด้วย ยอมเลื่อนการแต่งงานไปก่อน ทำปริญญาโทในเมืองไทย จบแล้วแต่งงานกัน เพราะกิจการของเราก็ใหญ่โต จะทิ้งไปง่ายๆได้ไง ถ้าเธอพูด เยนันคงจะเชื่อมากกว่าฉัน
ครับผม
เด่นน้าขอรบกวนคุยด้วยหน่อยนะ
น้าตวงก็โทรเรียกเด่นลงไปก็ได้ต้องขึ้นมาเองทำไมอะคะ
แค่ชั้นหนึ่งมาชั้นสองแค่เนี้ยแล้วบันไดก็ไม่กี่ขั้นเท่ากับบริหารร่างกายไปด้วย
งั้นน้าตวงนะต้องนั่ง
ยานึกว่าจะยืนหัวโดอยู่อย่างเงี้ยสิ
น้าตวงนี่เรื่องมากจังเกิดอะไรขึ้นมาคะ
เกิดข่าวดีสำหรับหล่อนย่าไม่เด่น
ข่าวดีที่มีข่าวร้ายตามมาใช่ไหมล่ะคะ
ซิลลี่ คืออย่างนี้ น้าจะให้หล่อนเดินแบบ
น้าตวง
นี่ ไม่ต้องเอ็กไซส์ขนาดนั้นหรอกจ้ะร้านอัญมณีเปิดใหม่เพื่อน้าเอง เขาจะทำแฟชั่นโชว์เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับเสื้อผ้าเนี่ยสบายอยู่แล้วแต่นางแบบอะน้าต้องเลือกให้มันได้อย่างใจ คนแรกเนี่ยน้าก็นึกถึงเด่นเลยนะ
น้าตวง เด่นเป็นแค่ดีไซเนอร์ของร้านนะคะ
อุ้ยแต่หล่อนก็สวย
เด่นไม่ใช่สาวๆแล้วนะคะ อายุก็เลย20แล้ว แล้วก็สังขารร่างกาย
รู้สังขารหล่อนน่ะใช้ได้หล่อนสวยผิวพรรณหล่อนเนี่ยตอนเนี้ยนะโอ้โห สวยมากเพราะตอนท้องน่ะบำรุงเอาไว้ ท้องเทิงก็ไม่ลายขาก็ไม่ลาย และ action ของหล่อนก็ใช้ได้ ส่วนเรื่องการเดินแบบนะสั่งให้ครูว่ามาฝึกให้วันสองวันก็เป็นเดี๋ยวเขาก็มานะวันเนี้ย
น้าตวงทำไมถึงไม่ถามความสมัครใจเด่นก่อนล่ะคะ
ถามทำไมนะตั้งใจเอาไว้แล้ว และไม่ใช่แฟชั่นธรรมดานะจุดหมายก็คือโชว์เครื่องประดับใจเด่นเนี่ยเป็นนางเอกของงานด้วย
น้าตวงหวังสูงเกินไปหรือเปล่าล่ะคะ
เห็นหน้า เรื่องของน้าเนี่ยนะ น้าดูออกไม่ต้องห่วงหรอกเด่นนะมีความสวยอยู่ในมือแถมที่เป็นของมีค่าทำให้น้าเนี่ยมีความมั่นใจมาก
จะเชียร์อะไรเด่นนักหนาล่ะคะ
เฮ้ยหน้า เชื่อมือน้าเธอ แล้วก็ตั้งใจทำงานที่สั่งให้ดี เสื้อผ้าเด่นนะน้าออกแบบให้ส่วนเครื่องประดับนะเป็นภาระของน้าจะเลือกให้เองรับรองไม่ผิดหวังและที่สำคัญน้าปรึกษากับพี่ดาและพี่เขยแล้วไว้ด้วย เขาก็โอเคนะ ถึงเด่นน่ะจะไม่ร่ำรวยเท่ากับลูกสาวในนพชัยไม่ได้มีปริญญา แต่เด่นก็ดังได้เด่นได้ เอาละเตรียมตัวเดี๋ยวครูเขาจะมาสอนแล้วล่ะ แล้วจะได้ลงมือกันเลย
น้าตวง จะให้เด่นอะ แข่งขันกับเด็กคนนั้นเหรอคะ
นี่เด่น เด่นไม่ต้องแข่งขันกับใครทั้งนั้น เพราะเด่นนะมีส่วนดีในตัวเองอยู่แล้ว แล้วน้าก็ไม่จำเป็นที่จะให้เด่นเนี่ยต้องมาหลอกตัวเองเก็บตัวเองปิดทองหลังพระแบบนี้
จริงสินะ ทั้งที่รู้ว่าวีเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอื่นแล้ว เพียงปกปิดไม่ให้เรารู้ เราก็ยังทำเป็นไม่รู้ ทำตัวเป็นคนรักของเขาอยู่ ทั้งที่เขาเป็นพ่อของลูกเรา เขากลับไม่นึกถึงข้อนี้ เพราะผู้หญิงคนนั้นร่ำรวยแล้วก็รักเขา แต่การที่จะรักใครสักคน โดยไม่ต้องนึกถึงข้อบกพร่อง ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งในหัวใจเรา ดีกว่าจะทำตัวเป็นรู้ทัน ให้มันพังไปเสียเปล่า
วี
นั้นกลับมาแล้วเหรอ
<laughs> วีถึงเจอนันอยู่นี่ไงคะ
มาเงียบๆไปบอกกันเลยจะได้ไปรับ
กะว่าจะอยู่ต่ออีก3 วัน เผอิญเกิดเบื่อนะคะเลยกลับมาด่วน ที่ไม่บอกเพราะอยากเซอร์ไพรส์วีค่ะ รู้ไหม นั่นมีของฝากมาเยอะแยะเลย
ขอบคุณมาก ผมก็มีเรื่องอยากปรึกษาพอดีเลย
มีอะไรบ้างมาค่ะ
จะร้องไปทำไมอ่ะ
เราคุยกันที่ห้องทำงานของบีก็ได้นี่คะ นี่ต้องมารอจนถึงเลิกงาน ขึ้นรถมาด้วยกันเนี่ย ใจนั้นวุ่นวายจะแย่ สำคัญอะไรนักหนาคะ
ผมอยากพูดเรื่องปริญญาโทนะ
ก็ตกลงกันไงคะแต่งงานแล้วไปเรียนต่อเมืองนอกเลย
ผมอยากทำแบบนั้นเหมือนกันเพราะโรแมนติกดี แต่นันนึกบ้างมานันเป็นลูกสาวคนเดียว ผมเองก็ดูแลบริษัทให้คุณอา ถ้าเราไปท่านจะทำไงอ่ะ
ผู้คนของป๋าน่ะมีออกเยอะแยะนะวีไม่ต้องห่วงหรอก
แต่ผมห่วงนะ คุณอาไม่มีทั้งภรรยาตามกฎหมาย ทั้งผู้คนของท่าน ที่นันว่าก็คือคนอื่น ผมอยากให้นันดูแลท่านใกล้ชิดหน่อยรวมทั้งกิจการท่านด้วย
นันน่ะอยากเจริญเติบโตทางการศึกษา
ที่เป็นอยู่เนี่ยนะนันต่ำต้อยตรงไหนอ่ะ นันร่ำรวยมีปริญญาตรี นันที่คุณพ่อของนันไป ทั้งที่นันเป็นลูกคนเดียวกิจการของท่านก็ใหญ่โตซึ่งผมช่วยท่านได้ แต่ก็ต้องไปกับคุณด้วยเนี่ย ท่านจะหวังพึ่งพาใครได้ล่ะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย
แปลว่าวีคิดจะเติบโตกับกิจการของป๋า
นันพูดน่าเกลียดจังเลยอยากว่าผมเนี่ยจะก่อคุณอา ผมแค่ลูกจ้างธรรมดาคนหนึ่ง ผมยังห่วงกิจการของท่านเพราะท่านเป็นพ่อของคนที่ผมรักไง
วีพูดมาตั้งยืดยาวอ่ะต้องการอะไรคะ
จะบอกว่าผมจะทำปริญญาโทที่เมืองไทยนี่แหละ แล้วก็ทำงานไปด้วยส่วนนั้นถ้าอยากทำปริญญาโทเมืองนอกนั้นก็ไปนะ ผมจะรอ
วี ถ้าไปอ่ะต้องไปด้วยกันสิคะ สรุปแล้ววีจะไม่ไปเมืองนอกไม่แต่งงานกับนัน
นันเอาแต่อารมณ์ทำไมอ่ะ เรารักกันมากี่ปีแล้ว แล้วนันกับคุณอาก็อุปถัมภ์ผมจนเป็นผู้เป็นคนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย ผมจะออกไปทำธุระที่อื่นไปจากอุ้งมือของนันได้ยังไงอ่ะเราเพิ่งเรียนจบ นันไม่ทำงานไม่เป็นไรหรอกเพราะเป็นลูกสาวคนเดียวของนักธุรกิจมหาเศรษฐี แต่ผมเนี่ยอยากใช้ความสามารถที่มีทำงาน ถึงจะยังสร้างฐานะตัวเองไม่ได้ให้คนเห็นฝีมือก็ยังดี ลูกผู้ชายเราเนี่ยนะถ้าจำเป็นต้องเกาะชายกระโปรงผู้หญิงก็ต้องเกาะอย่างมีศักดิ์ศรีหน่อย
วี ทำไมพูดแล้วซีเรียสแบบนี้คะ นันไม่เคยคิดแบบนี้ เรารักกันก็ต้องส่งเสริมการเท่าที่จะทำได้ ไม่ได้คิดว่าใครจะเหนือใคร เอาละค่ะ ถ้าวีเห็นยังไงอ่ะ นันก็เห็นเหมือนวีก็แล้วกันเป็นอันว่า จะทำปริญญาโทในเมืองไทยนี่ แต่นันน่ะจะไม่ช่วยป๋าหรือว่าวีทำงานนะคะ
ก็ตามใจ แล้วจะบอกให้ คนที่ไม่ทำงานจะพบว่าชีวิตน่าเบื่อที่สุดเลย อีกอย่างอนาคตก็ไม่แน่นอน นานต้องฝึกตัวเองไว้ให้แกร่ง ให้ได้ใช้ชีวิตในทุกรูปแบบยิ่งดี
พูดซะยาวเชียว นี่ถ้าไม่ใช่เวียนนั้นไม่ทนฟังหรอกนะ
ทนฟังแล้วก็ต้องเชื่อฟังด้วยรู้ไหม
ไม่เชื่อเวียแล้วจะเชื่อใครล่ะคะ
ส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยต้องรอให้เหมาะสมคือว่าพร้อมกว่านี้นะหมายถึงว่าผมได้ปริญญาโทซะก่อน
นันจะรอวีค่ะ เห็นไหมคะ ว่านันน่ะรักวีมากแค่ไหน อะไรอะไรยอมทุกอย่าง แต่ขออย่างเดียวอ่ะ วีต้องเปลี่ยนนามสกุลไม่ใช่ของนัน
ก็ยังได้ เรื่องไปเมืองนอกนะเรื่องเล็ก การได้แต่งงานกับนันทนาซี่เรื่องใหญ่ เรายอมทำตามคุณนพชัยไปก่อน แกจะได้พอใจล่ะ ส่วนเราเนี่ย ยังพอหาเศรษฐาเลยพี่เด่นได้เรื่อยๆ การเป็นนาวีเนี่ยมันช่างโชคดีจริงๆเลย
นันว่าวีต้องบ้าไปแน่ๆถึงบอกนันแบบนี้ ไปทำปริญญาโทเมืองนอกกลับไม่ยอมไป จะจมอยู่กับงานกับปริญญาเมืองไทยเมื่อไหร่จะรุ่งล่ะคะป๋า
ป๋าว่าระวีมีหัวคิดนะลูก มีอย่างที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งต้องมี ถ้าเป็นป๋า ป๋าก็ต้องคิดแบบนี้
ป๋า
ฟังป๋านะนัน ป๋าพูดอย่างเป็นกลาง ไม่ได้ถึงประโยชน์ของกิจการตัวเอง ระวีนะ เขาเจียมตัวเสมอว่ายากจน ต่ำต้อยกว่าเราทุกด้าน แล้วก็สุขสบายขึ้นก็เพราะเราช่วยเขา โดยเฉพาะนันซึ่งเป็นผู้หญิง เขาถึงสำนึกตัวเอง พูดง่ายๆ เขาต้องหาดีใส่ตัวเขาบ้าง อย่างน้อยก็ทำงานให้รุ่งขึ้น แล้วเพิ่งเรียนจบ จะรีบร้อนไปทางไหน นันเองก็ไม่ควรรีบทิ้งป๋าไป เพราะเรามีกันแค่สองคน ป๋าน่ะรักนัน จนไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนไหน เพราะไม่อยากให้เขามามีส่วนแบ่งในสมบัติของป๋า ที่จะยกให้นัน ถ้านันทิ้งป๋าไป และยังเอามือขวาของป๋าไปด้วย ป๋าอยู่ที่นี่ว้าเหวนะลูก
ป๋าพูดเหมือนกับนันใจร้ายกับป๋า
ทิ้งป๋าไปแบบนั้น ไม่เรียกใจร้ายได้ยังไง มันจำเป็นมากเลยลูก ที่จะต้องไปเรียนเมืองนอก
วีเขายังไม่แต่งงานค่ะ ต้องรอให้เหมาะสมก่อน รักกันออกขนาดเนี้ย ไม่มีอะไรเหมาะสมกว่านี้แล้วค่ะ
ผู้ชายน่ะนะลูก ถ้าจะแต่งงาน ก็ควรจะให้พร้อม อย่างระวี อาจจะสร้างฐานะให้เท่าเราไม่ได้ แต่การงานเขาต้องรุ่งกว่านี้ เขาอยากแสดงความสามารถให้เต็มที่ นั่นจะใจร้อนสิลูก ป๋าว่าระวีไม่ไปไหนซะหรอก แล้วนันก็ไม่ควรบีบบังคับเขาเกินไป อย่าให้เขาหมดความเป็นตัวของตัวเองนะลูก
ก็ได้ค่ะป๋า วีกับป๋าเห็นตรงกันอย่างเงี้ยนั่นจะเถียงได้ยังไงล่ะคะ แล้วตอนที่ให้เข้ามาใช้นามสกุลเรา ป๋าต้องพูดให้กับนันนะคะ
เป็นไงยะหล่อนครูที่สอนนางแบบน่ะเขาไม่ต้องมาอีกแล้วนะ
3 วันเต็มๆนะคะ ที่เด่นน่ะต้องเรียนการเดินแบบ น้าตวงก็หายเงียบไปเลยไม่ให้เด่นเจอหน้า
จะทำไม ก็มอบไปก็สอนแล้วนี่ก็ต้องปล่อยเขาสิ เห็นครูเขาบอกว่า เราเดินได้แจ๋วมากเลยหุ่นก็ใช้ได้ นี่ น้าจะให้เด่นนะใช้อัญมณีชุดเอกเสื้อผ้าน้าก็กะไว้แล้วจะเป็นชุดไหม สีอะไรดี ทีนี้แหละ เด่นเอ้ย ตวงบิวตี้เนี่ยจะหัวบันไดไม่แห้งเพราะมีคนมาจ้างเด่นเดินแบบ
เด่นเป็นคนของตวงบิวตี้นะคะ
แต่น่าจะปล่อยให้เด่นรับงานข้างนอกได้ แต่ต้องให้น้าพิจารณาให้
เด่นก็เลยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะน้าตวง
อ้าว แต่ก็จะทำให้เด่นรู้จักชีวิตรู้จักโลกภายนอกมากขึ้นไม่งั้นจะจมอยู่กับผู้ชายเฮงซวยคนเดียว ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นกันละ
ถ้าน้าตวงรักใครสักคนหนึ่งน้าตวงจะรู้ว่าถึงอย่างไรเราก็รักค่ะ
อย่าแม่คนใจเดียวรักเดียวบูชาความรักเป็นสรณะ
น้าตวงเนี่ยอาจจะนึกว่าเด่นน่ะหลอกตัวเองก็จริงค่ะ เรื่องของคนที่เรารักนะคะ บางเรื่องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะเป็นดีที่สุดเพราะว่าถ้าทำเป็นรู้ใจ เรานี่แหละค่ะจะพัง
เนี่ย พูดเหมือนกับเนื้อเพลงลูกทุ่ง หวานไม่กลัวกลัวหัวใจจะพัง เอาละใจเด่นนะน้าไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกนะ แต่จำไว้แล้วกัน ถ้าถึงที่สุดเด่นจะต้องนึกถึงตัวเองมากกว่าคนอื่น
ค่ะ
และนี่เด่นจ๋าชุดที่เด่นจะต้องใช้เดินวันแฟชั่นกับเครื่องอัญมณีชุดเอกเนี่ย สีสวยไหม
แบบก็สวยด้วยน้าตวงคิดเองเหรอคะ
รุ่นไหนต้องให้คนอื่นมาคิดแบบให้ระยะ เด่นเป็นคนขาวสีแดงเลือดนกเนี่ยนะช่วยขับผิวแล้วก็เข้ากับชุดอัญมณีดีนักแล
เห็นว่า มี9 ชุดเท่านั้นนี่คะ
ใช่จ้ะ9ชุดครบ9นพเก้า เพชรก็มีมณีแดงเด่นน่าเป็นชุดแรกเพชรดี
ชุดแรกก็ไม่เด่นเหมือนชุดสุดท้ายนะคะ
โอ้ย มันก็อยู่ที่คนต่างหากล่ะ2ชุดสุดท้ายน่ะต้องนางแบบหมายเลข1มาลงก็ลงไปก่อนเถอะ นะ ถึงจะเป็นคนแรกแต่ชุดกับอัญมณีไม่แพ้กันนะ น้าเองเป็นคนบอกเจ้าของเขาเองว่าต้องเอาอัญมณีออกมาแสดงตามเนื้อเพลงนพรัตน์เชิญชุดแขกที่มีราคาแพงที่สูงที่สุดเห็นว่าราวๆกับ10 ล้านเนี่ย
สวัสดีครับน้าตวง
จ้าสวัสดีมากๆมาเนี่ยโทรมานัดเด่นหรือเปล่า
พอเห็นรถจอดอยู่พี่เด่นก็ต้องอยู่ คิดว่าคงไม่จำเป็นมั้ง
เหรอ งั้นขึ้นไปสิแต่อาจจะไม่ตื่นเต้นก็ได้นะเพราะเมื่อคืนนอนดึกมาก
เมื่อคืนผมดูถ่ายทอดทีวีด้วยนะงานแฟชั่นน่ะ นึกยังไงล่ะฮะ พี่เด่นจะได้เป็นนางแบบอย่างนั้น
อย่างนั้นของวีนะมันฟังดูไม่ดีเลยนะ
ก็ ผมไปยังไงก็ไม่รู้นะ
ฮะ นางแบบฝรั่งน่ะหลายคนมีชื่อเสียงก้องโลก นางแบบไทยเราก็โกอินเตอร์ไปตั้งหลายคน ไอ้คำว่าอย่างนั้น กับยังไงไม่รู้ของวีน่ะ มันเหมือนดูถูกอาชีพนี้นะ
พี่เด่นเป็นดีไซเนอร์ก็ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องตากหน้ามาเดินแบบเองด้วยล่ะ
ก็ไม่เห็นจะต้องตากหน้าตรงไหนเลยชุดที่ใส่ก็เรียบร้อยหรูหราด้วยเครื่องเพชรที่แต่งโชว์ก็เป็นชุดเอกราคาตั้งเกือบ10 ล้าน
แต่ผมกลับไม่เห็นด้วยนะพี่เด่นต้องออกมาเดินโชว์ส่วนทรงมันก็ตรงไหนไม่ทราบ
ก็ตรงที่เด่นเขาทำให้สิ่งที่ผู้หญิงทุกคนอยากจะทำและก็ทำไม่ได้ไงล่ะจ๊ะ แล้ววีก็ไม่ต้องห่วงว่าเด่นเนี่ยเขาจะออกนอกลู่นอกทางทำให้เสื่อมเสียหรอกเพราะเด่นน่ะมีแม่ที่จะต้องรักษาหน้าที่ของแม่เอาไว้ ทั้งยังมีลูกที่จะต้องรักษาหน้าลูกเอาไว้อีกด้วย น้าน่ะเป็นคนต้นคิดพาเด่นออกเองแหละ เพราะเด่นน่ะมีดีพอที่จะอวดตัวเองได้กับสังคม ถึงไม่อยากจะเก็บเด่นเอาไว้แต่หลังร้าน แล้วแม่ของเด่นเขาก็อนุญาตแล้ว วีก็น่าจะดีใจด้วยเพราะเด่นจะได้มีรายได้เข้ามาอีก รายได้พวกนั้นน่ะไม่ไปไหนหรอก วีเองก็มีส่วนได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมยินดีด้วยนะพี่เด่นยอดเดินแฟชั่นแค่หนเดียวก็ดังไม่รู้เรื่องแบบนี้
ใจจ้ะแต่ที่พี่ยินดีก็ตรงที่ทำชื่อเสียงให้กับตวงบิวตี้ แล้วก็ทำให้คนสนใจสร้อยเส้นนั้น นี่รู้ไหมสร้อยเส้นนั้นน่ะมีคนจองไปแล้วด้วย
ทีนี้พี่ดังแล้วอีกไม่นานต้องลืมผมแน่
พี่เป็นคนแบบนั้นเหรอ รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีปริญญาได้เป็นถึงผู้จัดการสำนักพิมพ์แล้ว ก็เลยมีแฟนเป็นนางแบบไม่ได้
เปล่า แต่ผมไม่ชอบให้พี่ทำงานแบบนี้
แต่มันคืองานนะจ๊ะวี งานในไลน์ของพี่ด้วย งานนี้น้าตวงดูแล แม่พี่ก็เห็นชอบด้วยเหมือนกัน
แต่ผมกลัวว่าพี่จะเพลิดเพลินจนไม่กลับรัง เพราะสิ่งยั่วยุมันมากอะ แถมยังมีสังคมที่ฟุ่มเฟือยหรูหราอีกด้วย
ถ้าวีจะมาพูดเนี่ยเพื่อดูหมิ่นพี่แบบนี้แค่โทรมาก็ได้นะ ไม่น่ามาเองให้เสียค่าน้ำมันรถเลย
ผมทำใจไม่ได้จริงๆนะพี่เด่น ผมต้องดูพี่เด่นต้องไปเดินโชว์สวดทรงให้คนอื่นดูทั่วเมืองไม่ได้อะ
พี่ไม่ได้ไปโชว์แบบนูด วีอย่ามองงานของพี่เป็นเรื่องเลวร้ายสิ พี่มีสิทธิ์ในตัวพี่นะ อยากทำอะไรที่ไม่เสียหายพี่ก็ทำมันแย่ตรงไหนอะ
พี่เด่นต้องไปฟังใครยุแย่มาแน่ๆเลยที่ได้พูดกับผมแบบนี้ ผมห่วงพี่เด่นนะ
ห่วงพี่เหรอ ตอนนี้วีก็เรียนจบได้ปริญญาแล้ว งานที่ทำก็มั่นคง ทำไมไม่ทำอะไรกับพี่สักอย่างล่ะ ถ้าเราจะแต่งงานกัน แม่พี่ก็จะคืนลูกให้ เราจะได้อยู่กันแบบครอบครัวสักทีไง
พี่เด่น ผมอยากทำปริญญาโทต่อทีแรกกะจะไปต่อเมืองนอก ขอให้ทางบริษัทส่งไป แล้วผมกลับมาทำงานใช้เขาจะส่งให้ไปเรียนแต่ต้องรออีกระยะหนึ่ง ให้เขาหาผู้จัดการสำนักพิมพ์คนใหม่ให้ได้ซะก่อนไว้ผมเรียนกลับมาแล้วค่อยมาว่าเรื่องเรา
วีโกหกซึ่งหน้า ทำไมเราจะไม่เข้าใจ เอาเถอะ ชีวิตใครชีวิตมัน ถ้าเป็นเนื้อคู่กัน ต้องไปร่วมชีวิตกันเอง
พี่พักที่เนี่ยเวลาคิดถึงพี่จะไปนอนค้างด้วยก็ไม่ได้ เราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีไหมฮะ
บอกตรงๆนะพี่กลัวท้องอีก
เราคุมก็ได้นี่นามีออกตั้งหลายวิธี
สำหรับพี่นะวี ที่ทำไปอ่ะเพราะรักวี ไม่ได้ทำเพราะความต้องการของร่างกาย ถึงเดี๋ยวนี้ พี่ก็ยังรักวีอยู่เท่าเดิม แต่ถ้าจะยอมวีแล้วต้องคุมต้องป้องกัน พี่ว่าอย่าดีกว่า
พี่เด่น ทำไมเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้
มีอะไรหลายอย่างทำให้พี่เข็ด อย่างตอนที่มีตาแมน ถ้าไม่ได้แม่กับคุณอาพี่ก็ต้องไปทำแท้ง ไม่ก็ลูกไม่มีพ่อ มันเป็นการลงโทษลูกมากเกินไป ถึงมาตอนนี้ เราจะป้องกันได้คุมได้ แต่พี่ไม่มีอารมณ์พอที่จะสนุกกับมันอีก <laughs> ไว้ถึงวันที่เราแต่งงานกันให้เป็นเรื่องเป็นราวเถอะนะ พี่จะไม่ขัดใจวีเลย แต่ตอนนี้ พี่ต้องการรักษาร่างกายให้ perfect อยู่เสมอ เพราะว่าอาจจะมีงานใหม่เข้ามาอีก
แค่เดินแบบได้หนเดียว พี่เด่นก็เปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้แล้ว
วี ตั้งแต่พี่ท้องมาจนเดี๋ยวนี้ เราไม่เคยได้ยุ่งเกี่ยวกันอีกเลยกี่ปีมาแล้ว พี่เองก็โหยหาวีอยู่ไม่น้อย พี่ก็ยังทนได้ วีก็ทนมาได้เหมือนกัน เราสองคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยเท่าๆกัน พี่ว่าวีน่าจะพอใจนะ ที่พี่จะมีโอกาสหารายได้เพิ่มขึ้น อยากได้อะไร จะได้เร็วขึ้นไง
ผมไม่เห็นจำเป็นเลย แม่พี่เด่นก็ออกจะร่ำรวย
คุณอาไม่ใช่พ่อของพี่ จะหวังอะไรนักหนาเนี่ยคงไม่ได้หรอก ถึงแม้จะมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของคุณอา แม่ก็ต้องมีไว้ดูแลตัวเอง เพราะพี่ไม่ได้ทำตัวเป็นที่พึ่งของแม่พี่เลย อีกอย่างตั้งแต่เรียนจบมา ทำงานมีรายได้เป็นของตัวเองก็สบายใจ จะใช้ยังไงพี่ก็หาของพี่เอง ส่วนที่ขยายตรงบิวตี้ออกไปเนี่ย พี่ก็นึกเสมอว่าเป็นเงินของคุณอา ถึงต้องพยายามทำทุกอย่างให้เจริญมากขึ้น แล้วที่พี่ตัดสินใจเดินแบบ ก็เพื่อให้ตวงบิวตี้เนี่ยมีชื่อเสียง ส่วนชีวิตจะผันแปรไปยังไง ก็ต้องสุดแต่โชคชะตา
พี่เด่นพูดเหมือนไม่รักผม ไม่หวังในตัวผมแล้วอย่างนั้นน่ะ
แล้ววีล่ะ ยังรักพี่เท่าเดิมหรือเปล่า วีไม่สนใจที่จะสร้างครอบครัวกับพี่
ผมจะทำปริญญาโท
เท่าที่พี่รู้ คนแต่งงานแล้วก็ทำปริญญาโทได้ วีคงจำได้นะ ตั้งแต่พี่มีลูกชาย พี่เจียมตัวกับวีมาก ไม่เคยเรียกร้องเซ้าซี้วีเนี่ยรับผิดชอบ ทั้งยังปกป้องวีจากความรู้สึกไม่ดีของแม่พี่มาโดยตลอด และพี่ไม่เคยติดตามคอยรับรู้เรื่องส่วนตัวของวี วีรู้นี่ ว่าพี่ไม่ใช่ปัญหาของวีเลย เพราะฉะนั้น วีไม่ควรมาก้าวก่ายเรื่องของพี่ ขอให้แน่ใจได้ว่า พี่จะไม่ทำให้วีเนี่ยเสียแผนการชีวิตแน่นอน
มีอะไรเกิดขึ้นกันเหรอในระวีถึงจ่อยไปเลยอ่ะ
ไม่มีอะค่ะ แค่เด่นตัดบททั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว วีก็เลยรู้สึกแปลกๆช่างเถอะค่ะ ให้ทำเล่นไปสักพักหนึ่ง แล้วก็คงจะมาง้อเด่นเอง
ทายว่าคงจะมาง้อจนแกจะแต่งงานกับแม่นันทนานั่นแหละ ถามหรือเปล่า ที่ว่าจะไปนอกน่ะตกลงไปไหม
ร้อยได้ผู้จัดการสำนักพิมพ์คนใหม่ก่อน ส่วนที่จะไปเนี่ยบริษัทมีทุนให้นะคะ
ทีนี้ เด่นเลิกอุปถัมภ์ในวีนี่เขาได้แล้วนะ
ก็คงต้องจ่ายค่าคอนโดให้ไปก่อนแล้วค่ะ อย่างน้อยก็ยังรักษาสภาพความเป็นคนรักเอาไว้
นึกได้มีเรื่องจะบอกเด่นแน่ นางนกมันโทรมาจะชวนเด่นไปเล่นละคร
นกไหนคะ
ก็นางนกละกับเพศ เหมือนน้านี่แหละ มันจัดละครอยู่ เห็นเด่นและชอบนักก็เลยโอเคให้มันมาหาเด่น เอาบทมาให้ดูแล้วก็แคสกันตรงนี้แหละ
น้าตวง อีกแล้วนะคะเนี่ย
ก็มันเสียหายตรงไหนเล่ามันจะพาผู้กำกับมาดูด้วย
แหมนักตวงตวงตวง หลานสาวหล่อนเนี่ยนอกกล้องกับในกล้องน่ะสวยเท่ากันเลยเนอะ
ไม่สวยจะไปโชว์ได้ไง
อ้าวแล้วหล่อนเก็บไว้ได้ยังไงยะตอนสาวรุ่นน่ะไปอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ที่นี่แหละจบมัธยมแล้วก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่น1 ปีไปเรียนดีไซน์ แล้วก็มานั่งเป็นดีไซเนอร์อยู่ที่นี่ทำงานอยู่เบื้องหลัง จนถึงงานเมื่อคืนนี้เอาละเห็นตัวแล้วว่าไง
พี่จ่อยว่าไงฮะ
หืมอ๋อ สวยนี่บุคลิกดีด้วย
นั่นแหละพี่จ่อยโอเคไหมฮะ
พี่กับนกเนี่ยเห็นตรงกันสวยบุคลิกดีประวัติดีครอบครัวก็ดี แต่ก็ต้องแล้วแต่เจ้าตัวว่าจะเล่นได้แค่ไหนเพราะว่าเป็นละครการกุศล
เสียดาย acting coach ไม่ได้มาด้วยจะได้รู้เรื่องกันไปเลยอ่ะ
เด่นจะได้เล่นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นนางปอเชียในเรื่องเวนิสวานิสพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่6นะฮะ
งั้นเอาไงดีล่ะเด่นเอาบทไปอ่านแล้วเงียบไปเลยเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนางตวงตวงตวงเนี่ยพาหลานสาวไปที่สตูกับฉันเจอ acting coach เลยไหวไหม
ท่านผู้ฟังที่รัก เล่ห์เสน่หา จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของออนอิสรี จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เล่ห์เสน่หาในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ